สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาธุรกิจและผู้ประกอบการ วันนี้ดิฉันนางสาวประภัสสรภูธรจะมานำเสนอเรื่องการวางแผนทางการเงินของครอบครัวดิฉันค่ะ
หลักการวางแผนทางการเงิน หนึ่ง ประเมินสถานการณ์ ได้แก่ สภาพการเงินของตัวเอง รายได้และค่าใช้จ่าย สอง กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน สาม จัดทำแผนทางการเงิน ได้แก่ จะใช้จ่ายอย่างไร จะออกเท่าไหร่ สี่ นำแผนไปปฏิบัติ ห้า การวัดผลและการปรับปรุงแก้ไข ได้แก่ ทำได้ตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า หากทำไม่ได้ตามแผนควรแก้ไขตรงไหน หนึ่ง จัดการทางการเงินอย่างไรนะคะ ก็คือ จัดทำรายรับรายจ่าย โดยรายรับรายจ่ายนั้นจะทำให้เรารู้ว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ มีส่วนไหนที่ไม่จำเป็น สามารถตัดออกได้หรือไม่ สอง นะคะ ก็คือประหยัดในสิ่งที่จำเป็น หมายถึงจับจ่ายเท่าที่จำเป็น สาม นะคะ ออมเงินก่อนไปใช้จ่ายค่ะ การจัดการเงินสดและทรัพย์สิน สภาพคล่องอย่างไรบ้าง มีเงินสดไว้จำนวนหนึ่งเพื่อที่จะได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ต้องนำมาใช้จ่ายตลอด เพื่อที่จะได้นำออกมาใช้จ่ายได้ทันที จึงเก็บไว้ที่เงินฝากออมทรัพย์ มีเงินสดสำรองเพื่อใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉิน ก็คือแยกเก็บต่างหากไม่นำมาปนกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เก็บไว้ในที่ที่ผลตอบแทนที่เหมาะสม เพื่อนำออกมาใช้แล้วต้องเก็บคืน
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ